เรือ ครอง ราช กรม ราช ชม ชื่น ชาติเชกชาติ ชัย รม ธรรม น้ำ พระไทย ปัดปอง ภัยใน ธรณี สอง พระบาท ประพาสไทย ประทับ ไว้ทุก ที่ ที่ แปด สิบห้า พระ ชาลาสา พระ อาง สา อาจลา แรง พระวรกาย ที่เคยแกร่ง อาจผัวกรอน ไป ตาม กาล เรือ เอ่ย เรือพระที่นั่ง งามสะ พรัง กลางสาย ทาน ลอย ลำ ลำแล ลาน ปานเคลื่อนคล้อยลอยฟ้า มา